บ้านหนองบัวแดง หมู่ที่สี่ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองยายดา อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีประชากรทั้งสิ้น เก้าสิบหก ครัวเรือน เป็นชาย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน มีรายได้เฉลี่ย ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ต่อคนต่อปี ปัจจุบันมีนายเดชกรัศรี กำนันตำบลหนองยายดา เป็นแกนนำในการพัฒนาหมู่บ้าน และตำบลหนองยายดา มีกิจกรรมการดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน และกระทรวงมหาดไทยดังนี้ หนึ่ง การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ นอกจากการประกอบอาชีพหลักแล้ว ยังมีกิจกรรมการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เช่น การประกอบอาชีพเสริม การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ การเลี้ยงปลาดุก และการเลี้ยงไก่พันไข่อารมณ์ดี สอง บ้านหนองบัวแดง ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน และมีการกำหนดแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดร่วมกัน เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้าน สามารถสร้างภูมิคุ้มกัน และรู้ถึงโทษภัยของยาเสพติด และมีการเอ็กซเรย์ยาเสพติดทุกครัวเรือน โดยการจัดตั้งคณะกรรมการเฝ้าระวังยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด สาม การประหยัด มีการส่งเสริมให้คนในหมู่บ้าน มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน การใช้จ่ายอย่างประหยัด และมีการเก็บออมเงิน เช่น การออมและระดมหุ้นในกองทุนหมู่บ้าน เป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด บาท การจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต มีเงินสัจจะสะสมเป็นเงิน เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท และการออมเงินวันละ หนึ่ง บาท สมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เงินสะสม เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท สี่ การเรียนรู้ บ้านหนองบัวแดงเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนในหลายๆด้าน เช่น ศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอทับทัน แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การฝึกอบรมอาชีพทำขนมไทยโดยป้าน้อยจันทนา และเคยทำขนมถวายสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีการประชุมหมู่บ้านเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาของหมู่บ้าน นำไปสู่ความเข้มแข็งของชุมชน ห้า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมเพื่อร่วมกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การปลูกต้นไม้ การปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหมู่บ้าน หก การเอื้ออารีต่อกัน มีการแบ่งปันและการให้ความรู้ เกี่ยวกับการจัดสวัสดิการของหมู่บ้าน การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง และการพึ่งพาอาศัยกันของคนในชุมชน โดยมีการจัดสวัสดิการให้คนในหมู่บ้าน เช่น ทุนการศึกษา การดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ ฌาปนกิจสงเคราะห์ รวมถึงการสนับสนุนสวัสดิการชุมชนด้านต่างๆ เจ็ด การมีสุขภาวะ มีความรู้ในการสร้างและรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย อายุยืนนาน สุขภาพจิตที่ดี โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน การสำรวจลูกน้ำยุงลาย และการออกกำลังกาย ศาสนาวัฒนธรรมประเพณี บ้านหนองบัวแดงมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย พึ่งพาอาศัยกัน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ มีความยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนตามพระพุทธศาสนา และสืบทอดประเพณีที่สำคัญของหมู่บ้าน เช่น พิธีไหว้ครู การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ และกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ปัจจุบันผู้นำกลุ่มองค์กร รวมทั้งประชาชนบ้านหนองบัวแดง ได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมต่างๆ ทั้งระดับครัวเรือนและชุมชน ร่วมสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง มีการตื่นตัว มองเห็นถึงศักยภาพของชุมชนในด้านต่างๆ ทำให้มีผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ด้วยกระบวนการการจัดทำแผนชุมชน จนได้รับการคัดเลือกจากอำเภอทับทัน ส่งเข้าประกวดตามโครงการ เชิดชูเกียรติผู้นำ เครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่น อยู่เย็นเป็นสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดังนี้ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองบัวแดง บ้านหนองบัวแดง ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน จากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีนายเดชกัดศรีเป็นประธาน มีผลการดำเนินงานจนได้รับให้เป็นศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอทับทัน เพื่อนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อหมู่บ้านและชุมชน เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมโยงเครือข่ายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น เก้าสิบหก ครัวเรือน เงินกองทุนรวม แปดหมื่นสามพัน บาท เป็นทรัพย์สิน สามหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และคงเหลือในบัญชี สี่หมื่นสามพันหกร้อยสาม บาท มีผลการดำเนินงานดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับอำเภอ จังหวัดอุทัยธานี ในงานมหกรรมศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน พื้นที่ เก้า จังหวัด เขตภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลก การส่งเสริมการเล่นดนตรีให้แก่เด็กและเยาวชน และร่วมแสดงผลงานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า สิบห้า นายเดชกัดศรีเป็นรองประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดอุทัยธานี ประธานเครือข่ายประสานงานหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน อำเภอทับทัน และเป็นวิทยากรกระบวนการในการส่งเสริมความเข้มแข็งเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินของอำเภอทับทัน มีการประชาสัมพันธ์ รับสมัครครัวเรือนปลอดยาเสพติด และรับบริจาคเงินสมทบกองทุนเป็นประจำทุกเดือน และมีการจัดสรรผลกำไรจากทุกกองทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำมาสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน การมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนจำนวน สิบแปด ทุน ทุนละ สามร้อย บาท เป็นเงิน ห้าพันสี่ร้อย บาท การตรวจสุขภาพกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองบัวแดง อยู่ในระดับ เอ ผู้นำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง นายเดชกรัศรี กำนันตำบลหนองยายดา ประกอบอาชีพทำนา มีพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ มีรายได้จากการทำนากว่า สามแสน บาทต่อปี ด้านครอบครัว สมรสกับนางชมดกรัศรี มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นายเพลินกรัศรี อายุ สามสิบ ปี ปัจจุบันทำงานอยู่บริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด นางสาวสุทธิสากรัศรี อายุ ยี่สิบสอง ปี จบการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษา โดยมีหลักในการสอนบุตรคือ การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุตร สอนบุตรด้วยหลักการมีเหตุผล ให้รู้จักพึ่งพาตนเอง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย กำนันเดชถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน จนได้รับรางวัลชมเชย แปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัด ประเภทมือใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับเงินรางวัล สองหมื่นหนึ่งพัน บาท นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ คือการเลี้ยงกบ การเลี้ยงไก่พื้นเมือง การปลูกพืชผักสวนครัว และยังมีการแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน กำนันเดชและครอบครัวจึงถือได้ว่าเป็นครอบครัวหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี ในการดำรงวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับคนภายในชุมชน ครอบครัวพัฒนา นายมาโนชสุรางเลิศ อายุ หกสิบสอง ปี อดีตพนักงานฝ่ายการตลาด บริษัทล็อกเล่ประเทศไทยจำกัด สมรสกับนางสุนันทาสุรางเลิศ อดีตข้าราชการครู หลังจากเกษียณอายุราชการจากพนักงานบริษัทแล้ว ได้หันมาริเริ่มนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวคิด ในการที่จะดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกิน ให้เป็นแบบอย่าง และขยายผลให้กับคนในชุมชน สร้างภูมิคุ้มกันในการประกอบอาชีพ โดยการศึกษาหาความรู้จากตำรา ด้านการทำการเกษตร เช่น การปลูกมะขามยักษ์ ซึ่งสร้างรายได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อปี และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ทดลองการทำนา สี่สิบ ไร่ ได้ผลผลิตกว่า ยี่สิบสาม ตัน สร้างรายได้กว่า สองแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อปี นอกจากนี้ คุณมาโนชมีแนวคิดว่าท้อแล้วทดลองทำใหม่จนสำเร็จให้ได้ ทำจนอายุ หกสิบสอง ปีก็ยังไม่สาย และมีความฝันที่จะสนับสนุนให้ชุมชน มีผลิตภัณฑ์โอท็อปของหมู่บ้าน เพื่อเป็นการสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ให้ชุมชนต่อไป ผู้นำสตรีดีเด่น นางเบญจาเข็มทอง อายุ สี่สิบสี่ ปี ประกอบอาชีพการทำนา การเลี้ยงวัว มีรายได้เฉลี่ยต่อปี หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท คุณเบญจาเป็นสตรีคนหนึ่งที่มีความสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน และมีตำแหน่งที่สำคัญคือ หนึ่ง ประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และคณะกรรมการกองทุนต่างๆ ที่มีภายในหมู่บ้าน สอง คณะกรรมการหมู่บ้าน สาม คณะกรรมการ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด ในด้านการใช้ชีวิต นอกจากอาชีพหลักแล้ว ยังคงมีการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน เช่น การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ได้แก่ การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลาดุก และการหารายได้เสริมจากการหากบจำหน่ายในฤดูฝน รณรงค์และประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และร่วมประชุมในระดับต่างๆอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนสตรี ร่วมกิจกรรมป้องกันยาเสพติดเป็นต้น มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชน และร่วมในการประชุมหมู่บ้านทุกครั้ง ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลหนองยายดา ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลหนองยายดา เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ความรู้ของตำบล ในการประกอบอาชีพ ตลอดจนส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และเป็นแกนกลางในการประสานงานให้กับหน่วยงานราชการ ซึ่งมีคณะกรรมการบริหารจำนวน สิบเจ็ด คน โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ ได้รับงบประมาณจาก ซี อี โอ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท ในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวของหมู่ที่ หนึ่งถึงแปด จำนวน สี่สิบ ครัวเรือน ส่งเสริมและอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เนื่องในวันสงกรานต์ พิธีไหว้ครู ณ วัดป่าเลไล การทำบุญกลางบ้าน เป็นต้น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและป้องกันปัญหายาเสพติด เช่น ฝึกอบรมผู้ประสานงานพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด ยี่สิบห้า ตาสับปะรด การแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด หนองยายดาเกม โดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองยายดา ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามแนวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การออมเงินวันละ หนึ่ง บาท มีสมาชิกจาก แปด หมู่บ้าน รวม แปดร้อยสี่สิบ คน มียอดเงินฝากสะสม สี่แสนสามร้อยแปดสิบสอง บาท การส่งเสริมการปลูกผัก สวนครัวรั้วกินได้ ส่งเสริมการจัดเวทีการบูรณาการแผนชุมชนกับหน่วยงานราชการต่างๆ ประสานการจัดเก็บข้อมูลจปฐและกชชสองค การประชาสัมพันธ์โครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การสำรวจครัวเรือนตกเกณฑ์จปฐที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท การส่งเสริมสุขภาพและสำรวจลูกน้ำยุงลาย จากผลการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ตำบลหนองยายดา ที่ผ่านมาคณะกรรมการยังคงมีการดำเนินการวางแผน เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางที่จะสามารถพัฒนาชุมชนต่างๆ ภายในตำบลหนองยายดา ให้เป็นเครือข่ายในการพัฒนา เพื่อชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนต่อไป ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนชาย นายจุ้ยพรหมมา อายุ หกสิบหก ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่สี่ เป็นผู้มีจิตอาสาในการปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เสียสละเวลาส่วนตน เพื่อคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม ในการสนับสนุนการทำงานของกลุ่ม องค์กร และหน่วยงานราชการต่างๆ โดยมีการดำรงตำแหน่งที่สำคัญทั้งสิ้น สิบแปด ตำแหน่ง มีการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานเด่นและรางวัลที่เคยได้รับดังนี้ อาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การฝึกอบรมผู้นำอช สู่วิทยากรกระบวนการ ชนะเลิศอาสาสมัครประกันภัยดีเด่น อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น โล่ดีเด่นวันอาสาสมัครไทย การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การรณรงค์ออมเงินวันละหนึ่งบาท การจัดเก็บข้อมูลจปฐและกชชสองค และร่วมสำรวจครัวเรือนยากจน มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชน และการบูรณาการแผนชุมชน คณะกรรมการ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ชุมชน เช่น การให้ความรู้ด้านสุขภาพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิง นางสาวอรชรไม้สน อายุ สี่สิบ ปี จบการศึกษามัธยมศึกษาปีที่หก เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีจิตอาสา ในการปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เพื่อคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวม ในการประสานการทำงานของกลุ่ม องค์กร และหน่วยงานราชการต่างๆ โดยมีการดำรงตำแหน่งที่สำคัญทั้งสิ้น สิบสาม ตำแหน่ง มีการปฏิบัติหน้าที่ ผลงานเด่นและรางวัลที่เคยได้รับดังนี้ การฝึกอบรมผู้นำอช สู่วิทยากรกระบวนการ ผ่านการประเมินผลตามระบบมาตรฐานงานชุมชน ประเภทผู้นำชุมชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ระดับตำบล ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การเพิ่มศักยภาพคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การรณรงค์ออมเงินวันละหนึ่งบาท การจัดเก็บข้อมูลจปฐและกชชสองค และร่วมสำรวจครัวเรือนยากจน มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชน และการบูรณาการแผนชุมชน คณะกรรมการ ยี่สิบห้า ตาสับปะรด ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ชุมชน เช่น การประชาสัมพันธ์กิจกรรมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ณ วันนี้ บ้านหนองบัวแดง ยังคงยึดมั่นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความร่วมแรงร่วมใจ ความสามัคคีของผู้นำกลุ่มองค์กร และคนในชุมชน มีความมุ่งมั่น และยึดหลักการมีส่วนร่วม เพื่อการพัฒนาหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ให้เป็นชุมชนที่อยู่เย็นเป็นสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป
แผ่นดินถิ่นฐานบ้านเกิด
ไม่เคยระเหิดห่างไกลใจยังได้กลิ่น
อู่ข้าวอู่น้ำวิธีงดงามพออยู่พอกิน
บทเพลงปรึกไพรกล่อมดวงใจยังแววแผ่วยิน หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา หอมเอ่ยหอมกลิ่นแผ่นดินทุ่งรวงทองท้องนาบ้านเรา